คนละข้างดูตุ้มหูดิในตู้เขามีข้างหนึ่งอันนั้นมีข้างหนึ่งเออสวยสวยคนละข้างค่ะ
ข้าง
อ้าวจ้าบดีนะวัย
ไม่ใช่เขา
เท่เหมือนลูกเท่เหมือนลูก
รุ่นนะ
เดี๋ยวออกไปมอบอะไรพร้อมกันนะ
นี่เดี๋ยวซื้อ นี่ นี่ต้องเจาะตรงนี้
แม่ไรอันค่ะ วันนี้เดี้ยงวันนี้เดี้ยง
ขยับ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 
เดี้ยง ใจสู้ค่ะสุขภาพไม่พร้อม
แต่ใจแม่ง
นี้ แม่เราใจเกินร้อยค่ะ เราบอกเราต้อง save ขาเราจะได้หายเร็วๆก็เลยพี่อ้อย พยาบาลประจำทีมค่ะเขาไปหารถเข็นมาให้ ตอนนี้จะเข้างานนะคะรอเวลาแต่ว่าไม่รู้แม่จะได้เข้าก่อนไหมวันนี้แม่บอกว่าแม่จะมอบมาลัยแม่ก็สะดวกแล้วเมื่อกี้แม่บอกจะมอบมาลัยแต่จะไว้บนหัวมงกุฎไว้บนหัวตอนนี้ไม่ต้องแล้วเนาะไปได้แล้วใครจะเป็นคนเข็นพี่อ้อยใช่ไหมพี่อ้อยจะเป็นคนนำเสนอ หรือว่าแม่ดอยเนี่ยใส่ตุ้มหูเหมือนกันเนี่ย
ไม่เอาอะอยู่คนละข้าง
นี่ นี่นี่เดี๋ยว
มันต้องมันต้องยืนอย่างนี้มันจะอยู่คนละข้าง
เดี๋ยวดูตุ้มหู ดูตุ้มหูข้างนี้หน่อยตุ้มหูข้างนี้หน่อย
มาแล้วมายืน มายืนคู่กันแล้ว
ยืนคู่กันเลย
ครูเกตครูเกต
ฮะ
ขอพูดเลยหน่อยดิ
เอาพูดอะไรหน่อย แปลเองนะคะแปลเองนะประมาณสอเสืออ่าง ความสุขของแม่และอันค่ะ อันนี้ไม่ใช่ว่า
สบายนะ
สำออยอะไรนะเพราะว่าถ้าเกิดขาเราเจ็บถ้าเราไม่ save อ่ะมันก็จะเรื้อรัง เรา save ไว้มันจะได้ไม่สะเทือนเยอะ
ถนอมไว้ ถนอมไว้งานต่อ
ถนอมไว้
ข้างไหนบวมเนี่ย
ไป
ข้างไหนบวมบวมไหมแม่
นี่ยังอยู่กระตุ่มยังอยู่เลยเนี่ยกระตุ่มยังบวมอยู่เลย
แม่แม่เล่าอาการนี้แม่เกิดอะไรขึ้นแม่เกิดอะไรขึ้น
พื้นที่ต่างระดับพลิกพลิก
อ๋อ พื้นที่ต่างระดับแม่ก้าวพลาดแม่เหยียบหลุมอากาศว่างั้น
ไม่แม่เขารู้สึกรู้สึกคลื่นไส้เลยอยากกินพริก
ก็เลยพลิกเลย
ก็เลยพริก
เลยพลิกเลยพลิกได้จัดใจเลย
ก็เลยพลิกเลย ขาแม่เขาก็เลยเดี้ยงค่ะคราวนี้เดี้ยงหมอก็เลยบอกว่าต้อง save ไม่ต้องใช้เยอะใช่ไหมหมอว่าไงไปหาหมอเอ็กซเรย์ไหมกระดูกหักไหม
อ้าว เอ็กซเรย์กระดูกไม่หักไม่ร้าวเส้นเอ็นพลิกอย่างเดียว
อ๋อ อันนี้เอ็นถ้าเป็นเอ็นก็ช้าหน่อย
ฉีดยามาแล้วก็ห้ามนวดทายาได้แต่ห้ามนวด
ก็เย็นได้ใช่ไหม
ห้ามใช้ขาเยอะ
ประคบเย็น
ห้าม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 อะไรอ่ะห้ามพัน
ห้ามใช้ขาเยอะหรือห้ามใช้ปากเยอะ
ห้ามพันผ้าห้ามพันเพราะว่าไม่ให้
อ๋อห้ามพันผ้าให้เลือดไหลเวียนสะดวก
ไม่ ใช่ใช่อ่าเขาห้ามพันเพราะว่า
สรุปแล้วก็คือ
เขาบอกว่าถ้าพันให้พันตรงเอว
อ๋อเอาไขมันออกคือสรุปแล้ว
พันตรงปาก
แม่
ต้องผ่าน
แม่ตุ๊กเขาเดินเหยียบ
อ่า
พื้นไม่เท่ากันเนาะประมาณเหยียบรั้วอากาศก็เลยเท้าพลิก
ใช่เขาก็เลยเผ็ดเขา เขาก็เลยเผ็ดเขาก็เลยเผ็ด
ต้องระวังสวต้องระวังพื้นต่างระดับ
เขาก็เลยเท้าพลิกเพราะว่าคนสงสัยมากว่าแม่ตุ๊กเป็นอะไรแม่ตุ๊กเป็นอะไร
โอ้ยอ
โอ้
แม่ตุ๊กไป
ยู่ห้องไอซี
แม่งขาก็ยาวเหยียด
เที่ยว
ยู
เลย
แม่ปุ๊กก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านค่ะ
ไม่เป็น ไม่เป็นไรแล้วค่ะสำออย
เขาก็ได้ไปเที่ยวโคราช กะจะไปดูเพื่อมาพัฒนาชุมชนเขาแหละแต่ไม่ได้ดูบรรทัดไปนอนพักที่ห้อง
ไม่ ครูเกตคะ
ไปนอนนอนเลยโรงในในที่
ครูเกตคะหมอบอกว่าให้ให้ลงขาข้างเนี้ยเบาๆคืออย่า
บาโดซ่า
อ๋อ
ลงหนักเพราะว่ามันมันมันอักเสบอยู่ใช่ไหมคะให้ลงตรงนี้หนักๆก็เลยใส่ตั้งหูด้านนี้
ค่ะ เพื่อให้ถ่วงหนักข้างเดียวอันนี้คือเหตุผลใช่ไหมคือเหตุผลที่ใส่ตุ้มหูข้างเดียว
ถ่วงถ่วง ใช่ใช่ใช่
เออใช่
แล้วคนนี้ล่ะใส่ข้างเดียวเพื่อ
อ่าถ่วงไว้ให้
น่ะ
อันนี้
มันหนัก
เห็นไหมเอียงเอียง
รูตันจ้ะ
ไม่อันนี้อันนี้หูเบาอ่ะ
รูตัน
หูเบาเลยสวมข้าง
อัน
หูหู
นี้ให้หนัก
อันนี้เบาอันนี้หนักค่ะ
เบาเลยถ่วง
เออก็เลยสวงไว้ข้างหนึ่ง
ถ่วงไว้ข้างเลยเลยเอียง
เลยเอียงเลยอ่ะขอเอียงข้างเนี่ย
เออ นะเมื่อกี้เห็นกว่าจะใส่ได้ร้องโอ้ยโอ้ย
ไม่ได้ใช้นานเนี่ย
รูตัน ไม่ได้ใช้นานไม่ได้ใช้นานเป็นไงแม่
อาการมันเป็นยังไง
ลือตัน
ไม่ พี่อ้อยบอกไม่ได้ใช้นานรูตัน
มันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ โอ้แต่นี่เขามีที่แย่
เออไม่มีที่แย่เลย
มีกระซิบด้วยค่ะมีกระซิบด้วย
ก็บอก ก็ว่าตัวเองแหละมีที่แย่
ของเอ๋แย่ทุกวัน
ตอนนี้แม่รอเข้างานสิบโมงค่ะก็ยืนรอกัน
เดี๋ยวหัวบอกอีพวกนี้ไม่แสนที่
เจ้าหน้าที่เขาก็ดูเวลาอยู่ได้เวลาหรือยัง
เอาคนพิการเขา
และอันแสดงหกโมงเย็นค่ะแม่มาแต่หกโมงเช้าบางคนออกจากบ้านตีห้า
เกดเขาบอกเขาบอกว่าวีลแชร์ให้ไปตรงนู้นค่ะ
ไม่ได้เข้างาน
ไปไหนมา
คนผ่าน
หรือแชร์ไม่ได้เข้างานนะคะให้ไปอยู่นู่น น่าสงสารแม่เลยอันเนี่ย
อ่า
แทนที่จะนอนอยู่บ้านอยู่ห้องแอร์ดูไลฟ์สดนะไม่ได้
ท่าน ท่านประธานท่านประธานวันนี้จะเงียบเปล่าไม่รู้เนี่ย
ไม่เงียบ
วันนี้วันนี้มีมอบมงกุฎ
ฮะ
ไม่เงียบ
ด้วยนะคะ
ไม่เงียบ
ไม่เงียบ
ปากดีอยู่
ปากไม่เป็น
ปากจะดี
ปากไม่เป็นไร
ไม่
แต่เย็บปากเมื่อนั้นนะถึงจะถึงจะไม่พูด
วันนั้นวันนั้นถ้าล้มมาปากลงมาแย่เลย
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่ปากไม่เป็นไรนี่มันเงียบ
เฮ้ยวันนั้นลงแบบไหนลงขายอย่างเดียว
ลงขายแล้วมีมีพนักงานคอย
คอยไปคอยดูแล
นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วเขาไปเที่ยวกัน
เขามีเขามี
เห็น
นอนเฝ้าห้อง
เพราะเรา
เห็นเห็นคนหนุ่มไม่ได้เลยขาแข้งอ่อน
พนักงานอ่าพวกดับเพลิงพวกอะไรไปด้วย
เอาไหนจะให้แม่เล็กไปรับอ่ะนะ
เออไม่เล็ก
ก็กลับสามทุ่มแล้วไม่เกรงใจเขามั่งไงสาวสระบุรีส่งเสร็จก็ต้อง
อ่าอ่า
อ่ะแล้ว
คือ
ไปส่งสมุทรปราการมามา
แม่เล็กมาไหมวันนี้แม่เล็กมา
เขาเขาไปเที่ยวกับไปเที่ยวกับหมู่บ้านแล้วเขาก็ไม่ได้ไปเที่ยวเขาเฝ้าโรงแรมแม่เล็กก็ใจดีอยากจะไปรับ
แม่เล็กก็ขับไปส่งสมุทรปราการเกรงใจเขา เออโทรไปหาเขา
ผลสุดท้ายเขาเกรงใจแม่แม่แม่เล็ก
จะออกจากโรงพยาบาลก็สองจะสามทุ่มอยู่แล้ว
อ่าแม่เล็กเขาไปรับได้เขาไม่ได้ขับเองเขามีคนขับ
มันมีลูกน้องไปคะคะไปรับ
เขามีลูกน้องขับนี่เข้าใจ
เราก็เกรงใจเขา
ถ้าถ้าเป็นไม่ดอยไม่ดอยจะรอแม่เล็กใช่ไหม
ไม่น่าโทรมาใหญ่เลยอาตุ๊กไม่กลับว่าไม่เล็กคอยอยู่ คอยโทรศัพท์อาตุ๊กจะโทรมาเมื่อไหร่
แม่
มิตรภาพเกิดจากไรอันค่ะ
นั่งห้อง
ไม่รู้จักกันนะจะอาสาไปรับ
อันนี้เดี๋ยวเอ๋เข็นให้นะคะ เอ๋จะเข็นลงไปข้างล่างเลย
อ๋อเอจะ
ปล่อยลงไปเลยปล่อยไหล
โอ้ยลง
ของดีประสงค์ร้าย
เบรกไม่มีค่ะเบรกเสีย
เบรกไม่มี
ปล่อยปล่อยไหลลงไปเลย
โอ้แค่ไปจอดตรงนั้นอะไรแล้วนั่นแหละเพราะทางมันมี
ตอนนี้บริเวณหน้างานนะคะตอนนี้แม่แม่มายืนคอย
ปล่อยเลยไง
ตกใจใช่ไหมอ้างได้ว่าตกใจใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้เราจะเห็นแม่ตุ๊กไปมอบรางวัลลักษณะนี้นะคะ
เหลือเชื่อ เหลือเชื่อเหลือ
เพราะแม่ตุ๊กเขามีมงกุฎมาวันนี้มงกุฎทำงบประมาณกี่หมื่น
สองพัน
สองหมื่น
อาทิตย์ละสองหมื่น
อันถ้าอันดูอยู่อันอย่าหลงกลแม่ตุ๊กนะลูก
เออ
แย่งเป็น
อย่าลืมตัวนะ
เป็น
อย่าลืมตัว ขึ้นไปเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอคาถาดิ
เนี่ย
เพลงอยากตามไปบ้านอ่ะขอคาถาเป่าต้อง
เออ
นั่น
ขอคาถาหน่อย
เพียง
รักกูหลงกู
เป่าหน่อย
อะไรนะว่ามึงรักกูหลงกูอะไรเป่าเป่ายังไงก็ไม่รักยมกับขุนแผนฟัดกันตรงนั้นตรงนั้น
ไหนไหนมี
ไม่มี ไม่ได้เอามาเป่านี่ไม่เอามา
มี ห้อย ห้อยอะไรมา
ไม่มีอะไรมาเลยเป่านี่
ตอนตอนแรกอันเขาเป่าปุ๊บนี่รักยมกับขุนแผนฟัดกันอยู่ในพื้น
<laughs> แม่ดอยภูผาแล้วเนี่ย
ไม่หน่อย
หาว่ารักยมที่ที่พกมาตีกันอยู่ในนี้
ตีกับขุนแผนตีกับขุน
เออ ของหนูขุนแผนและ
อันนี้
ช้าง
อันเราเอ้ยของหนูขุนแผนของและอันกุมารทอง
ขุนช้าง
มาน้อง เล่นของเล่นของ
และอันเป่าพ่วงตีกันที่หมายเลย
มีกลัวเข้าเข้าตัวไง
นี่
รักกูหลงกูรัก
มีแม่นั่งรถเข็นน่ะพอถึงเวลาเต้นน่ะลืมจะเป็นเช่นนั้นไหม
ไม่เป็น
เป็นเป็นอย่างนั้นแหละ
แม่คนนั้นน่ะจำได้เลยว่าเออ
วันนั้นมีการถามอันอันแม่รถเข็นไปไหนเต้นอยู่นั่นไง
เออหนูก็ไม่เห็นนะถ้าอันไม่พูดอ่ะหนูไม่เห็นนะ
เฮ้ย ตอนแรกอะเราบอกว่าเฮ้ยทำไมคนนี้มันยืนนานนานบังบังบังไอ้ครูเกตไลฟ์สดไง
เออ
เออที่แท้ก็ถ่ายแม่เขาเต้น
อ๋อ
<laughs> รถเข็นจอดว่างอยู่
เออและถ้าอันไม่พูดว่ารถเข็นเอาไปขายหนูก็ไม่รู้นะ
เออ เออ
ว่าเขาลุกไปเต้นหนูยังว่า
และอันมันตา
ไม่เอ๋
อะไรวะ
มีคนสะกิดเอ๋ใครพี่ครูเกตป่ะที่ว่ารถคนขับรถเข็นอ่าแล้วเอ๋ก็เลยบอกอั้นว่า
ดีนะ ไม่ใช่อะแม่แก้ว แม่แก้วอ่ะเห็นรถเข็นว่างแต่คนอยู่ในรถเข็นไปเต้น
อ่าแล้วเอ๋เลยเรียกอั้นรถเข็นรถเข็นใครหายวิวแชร์ใครหาย
และอันมาช่างสังเกตนะ
แล้วอั้นจะเลยบอกนี่ไงยืนเต้นอยู่เนี่ย
และอันบอกเต้น เดี๋ยววันนี้แม่ตุ๊กจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวจะดูบางทีลืมตัวไงความมัน
ลืมตัว
เดี๋ยวเรารอเข้างานนะคะแม่แม่แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนนี้บรรยากาศนะคะแม่แม่คอยกันเข้า
หันไปจ่อห้าได้แล้ว เหลือห้านาทีแล้ว
บรรยากาศรอบๆนะคะ
ครับรอสักครู่ครับรอประกาศนะครับ ท่านผู้ประกอบการเข้าก่อนนะครับ